สวัสดีในเมืองสตูลครับ นี่คือมหกรรมเรนรี่ซุปเปอร์คาร์ของบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกครับ มารวมตัวกันนะครับโดยเขาขี่รถมาจากโดมาจาก 15 จังหวัดของประเทศไทยนะครับ แล้วมาจังหวัดสตูลเป็นจังหวัดสุดท้ายอยู่ที่ทะเลบันนะครับอำเภอควนโดนนี่เองนะครับ
คันนี้นะครับเป็นรถโปเช่นะครับนี่โปเช่ GT3 นะครับ
เพื่อที่จะข้ามไปจังประเทศมาเลเซียแล้วก็ไปสิงคโปร์ต่อไปครับ มาเล่ว่าคนรวยๆเขาขี่รถลอยๆนี่รถมันอยู่ปันปรือมั่งโอ้วันนี้เป็นบุญมือบุญตานะครับไปจับตอง โอ้ยผมไปจับตองวันนี้ผมเสี้ยวมันนี่ดังวิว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 นึกว่าโจร <laughs> โอ้ไปแล้วก็ได้ถ่ายรูปกูนะครับ นี่จังหวัดสตูลเรานะครับท่องเที่ยวสตูลนะครับโดยท่านไพรัชสุขงามก็จัดนักมวยนะครับ มาโชว์ศิลปะมวยไทยให้ต่างชาติเล่ว่าสตูลเรายังนักมวยไทยลอยลอยลุยสักเม็ดนะครับ นี่เบอร์65คันนี้ bye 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 ค่ะคุณสมบัติโอ้ก็รู้จักชื่อผมกัน <laughs> นี่ไปไล่ๆคันนะครับ โอ้คันนี้คันแต่ละคันนะครับ10 20 ล้าน30 ล้าน50 ล้าน60 ล้าน100ว่าล้านแหมวันนี้นะครับรถตั้งหมดนี่109คันครับรวมเบียร์เร็วนี่มูลค่าประมาณ 3,000 ว่าล้านครับ โอ้อย่าตกใจอย่าตกใจ แค่ 3,000 ว่าล้านเอง <laughs> คนรวยคนรวยเขาจิบจิบ <laughs> แต่ถ้ามาเปล่าน้อยจงโกปีกันตั้ง10ชาติก็ไม่ได้ <laughs> วันนี้นะครับท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสตูลนะครับ ก็คือท่านธัญรัตน์นะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับ ท่านชาตรีนาทลางนะครับ ก็ให้การต้อนรับแล้วก็คลองพวงมาลัยให้กับทุกท่านนะครับ นี่นักเรียนโรงเรียนสตูลวิทยาครับ ก็มาเป็นรามให้นะครับ วันนี้นักเรียนสตูลวิทยาเก่งมากเลยบ้านเรา แล้วก็นักเรียนพิมานพิทยาหันก็มานะครับ แล้วก็เป็น กูรูเรื่องรถนะครับ ก็มาอธิบายให้ฟังรถลงแล้วครับ ประตูดัง <laughs> เอ้ย bye bye คนสตูล เอ๊ะปิดประตูก่อนนะ <laughs> ประตูดังมันก็นอดรวมเดี๋ยวนี่ท่านชัญรัตน์นะครับก็หมอบพวงมาลัยให้นะครับ รถแต่ละคันนี่คันนี้ครับที่อะไรก็วันนี้ที่เล่าให้ฟังนะครับร้อยว่าล้านโอ้โหอย่าตกใจร้อยว่าล้านเอง <laughs> นี่ฝรั่งนะครับ แต่ละคนวันนี้นะครับชาวต่างชาติหลายๆประเทศแต่ขี่รถคันนี้มานะครับ แต่ละคันนะครับมาจากประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้น ประเทศไทยก็มีนะครับแล้วแต่ละคนนะครับอัธยาศัยดีมากพูดจาเพราะผมฟังรู้เรื่อง <laughs> bye bye <laughs> นี่ครับท่านยรัตน์นะครับท่านธัญรัตน์ก็หมอบพวงมาลัยให้นะครับ แต่ละคนนะครับเราไม่จบที่นิสัยดีมากนะครับ แล้วก็ทักทายเป็นกันเองมากอันนี้เขายังเบียร์เพ่คนรวยๆเพ่แต่ว่าเขาพูดจาเพราะนิสัยดี
มีน้องๆนักเรียนมาร่วมต้อนรับด้วยนะคะ
ทักทายดีนะครับ คนสตูลเรานะครับ วันนี้ก็ให้การต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เอาของมาให้กินนี่โชว์มวยไทยกับปังอ๋อปังโอ้โอ้ โอ้โอ้ <laughs> แล้วก็มีการอาหารสินค้าของอาหารสินค้าว่าอาหารของสตูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเหนียวเรื่องเก่งก็เยอะแกงโตแม่ ว่าโรตีนะครับทำให้ฝรั่งกินกันสดๆนะครับนี่โรตีอาม่าจะทำโรตีให้กินนะคะ โอ้ยไอชอบโรตีสตูลนี่อร่อยไม่ฮ้อนกินมาก่อนเลย <laughs> ฝรั่งว่าไม่ฮ้อนกินมาก่อน <laughs> คันนี้นะครับไล่มันตุ๊กแกโพลงเลยโอ้คันนี้60 กว่าล้านครับไม่แพง <laughs> ไม่แพง60 กว่าล้าน <laughs> โอ้โห โอ้โหแต่ละขั้นนะครับไม่หันข้าวแก่เลยครับกลัวสีก็ลอก <laughs> วันนี้นะครับที่อุทยานทะเลบันสตูลนะครับโอ้ในความยินดีมากเลยที่ก็มาลงตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้เจ้าสตูลนะครับได้เห็นนะครับอ๋อนี่น้องเจนท่องเที่ยวสตูลครับรถน้องเหรอรถน้องเองค่ะพี่บาท <laughs> นี่ท่านวนาพัฒน์นะครับก็สัมผัสท่านวนาพัฒน์นะครับเรื่องจุดประสงค์ของรถที่มาวันนี้นะครับบ๊ายบายไอ้บายบายไอจะกลับแล้วนะคนสตูล <laughs> ขอบคุณมากนะครับ เปิดประตูก่อนบ๊ายบายอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับคนสตูลแล้วก็พบกันใหม่ชาวสตูลยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับถือว่าร้อยมากเป็นบุญตาเป็นบุญมือแล้วก็ได้ใต้รูปกันคนไปใต้รูปเรียกกันจังเสียนะครับก็มาจังหวัดสตูลแล้วก็จะไปประเทศมาเลเซียแล้วก็ไปจบที่สิงคโปร์นะครับ
รถซุปเปอร์คาร์นะครับที่ลงแข่งนะครับ
สวัสดีครับผมชาป่าเมืองนะครับ
มากันหลายๆประเทศแล้วก็ผ่านประเทศกัมพูชาเวียดนาม
วันนี้นี่ชาวสตูลยินดีต้อนรับ เรลลี่นะครับระดับโลกเลยนะครับ
ไทยแล้วก็ มาเลเซียแล้วก็ไปต่อที่สิงคโปร์ครับนี่ครับนี่นะครับนี่คือรถซุปเปอร์คาร์นะครับราคา
ยังทั้งรถตั้งแต่ราคา10 กว่าล้าน 20 กว่าล้าน 30ล้าน 60ล้าน 100กว่าล้านก็มีนะครับวันนี้ใครไม่มานี่ถือว่าพลาดหนักเหนียนเลยนะครับที่อุทยานทะเลบันสตูลบ้านเราเองนะครับเรลลี่สตูลครับบ๊ายบายแล้ว
ไม่ใช่เล่นๆนะครับ บางคัน100 กว่าล้านครับ